แปรงให้ถูกแปรงให้ถูกแปรงให้ถูกวิธี ถูกวิธี ทุกเช้าเย็นใช้แปรงให้ถูกแปรงให้ถูก ลองสักหน่อยลองสักหน่อยทุกคนฝึกวิธีฝึกวิธี ทุกคนแปรงกันถูกหรือยังถูกหรือยัง ก่อนแปรงอ้าปากนิดหนึ่งน้องเอ๋ยไม่ละเลยลืมทำก่อนแปรงฟันบนให้ปัดลงมาน้องเอ๋ยให้คุ้นเคยปัดลงตุกแปรง ฟันล่างให้ปัดขึ้นบนน้องเอ๋ยสามเชยเคยทำทุกวัน ฟันกรามคุณถูไปมาน้องเอ๋ยหนูเอ๋ยร่าเริงสุขสันต์ แปรงให้ถูกแปรงให้ถูกแปรงให้ถูกวิธีถูกวิธี ทุกเช้าเย็นใช้แปรงให้ถูกแปรงให้ถูกลองสักหน่อยลองสักหน่อยทุกคนฝึกวิธีฝึกวิธี ทุกคนแปรงกันถูกหรือยังถูกหรือยัง ก่อนแปรงอ้าปากนิดหนึ่งน้องเอ๋ยไม่ละเลยลืมทำก่อนแปรงฟันบนให้ปัดลงมาน้องเอ๋ยให้คุ้นเคยปัดลงแปรงฟันล่างให้ปัดขึ้นบนน้องเอ๋ยสามเชยเคยทำทุกวัน ฟันกรามคุณถูไปมาน้องเอ๋ยหนูเอ๋ยร่าเริงสุขสันต์ แปรงให้ถูกแปรงให้ถูกแปรงให้ถูกวิธีถูกวิธี ทุกเช้าเย็นใช้แปรงให้ถูกแปรงให้ถูกวิธี
ตาตีไฟเตอร์ ปิงป่องชาติปิงป่องแย่ แหม ตายเลย
ทั้งหมดแถวตรง ยิงฟัน อ้าปาก ทุบได้ สุขภาพปากและฟันของพวกเธอ มีปัญห พวกเธอต้องดูแลรักษาฟันกันหน่อย พวกเธอใช้ฟันเคี้ยวอาหารทุกวัน จึงมีเศษอาหารติดอยู่ตามซอกฟัน ทั้งหมดแถวตรง ไปแปรงฟัน
หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทานขนมหวานหวานเราทานทุกวัน เด็กๆเขาทานกันทานทุกวันทานไม่เบื่อ อมยิ้มช็อกโกแลตเราชอบเราชอบ ลูกกวาดสีสวยเราชอบเราชอบ ทอฟฟี่อีกด้วยที่เราทาน หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทานขนมหวานหวานเราทานทุกวัน ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทานขนมหวานหวานเราทานทุกวัน เด็กๆเขาทานกันทานทุกวันทานไม่เบื่อ อมยิ้มช็อกโกแลตเราชอบเราชอบ ลูกกวาดสีสวยเราชอบเราชอบ ทอฟฟี่อีกด้วยที่เราทาน หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทานขนมหวานหวานเราทานทุกวัน ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย
ของหวานๆแบบเนี้ยเราชอบ
ฉันชอบกินช็อกโกแลต ส่วนฉันต้องลูกหวานสีสวยๆทอฟฟี่ทอฟฟี่เท่านั้นที่ฉันชอบ
กินแล้วเราไม่ชอบแปรงฟันซะด้วย อุ๊ย
อ้อย อ้อยอ้อย อ้อ
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอเหรอ
โอ๊ย ปวด
โธ่ น่าสงสาร เป็นอะไรเหรอ
ก็ปวดนะสิ ถามได้
ก็รู้ว่าปวดแต่ปวดอะไรล่ะ
ปวดฟันเข้าใจไหม
ปวดฟัน งั้นไม่ได้การล่ะ สุดหล่ออย่างฉัน จะช่วยพวกเธอเอง รอเดี๋ยวนะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
มาแล้ว ฉันคือผู้พิทักษ์แห่งหมู่บ้านแดนป่า
อะไรเนี่ย
ซุปเปอร์จิ้งเหลนไง
ซุปเปอร์จิ้งเหลน แล้วจะช่วยพวกเราได้ยังไงเนี่ย
ก็เพราะขนมหวานพวกนี้ไงล่ะ ที่ทำให้พวกเธอปวดฟัน ฉันจะไปทำลายขนมพวกนี้ให้หมดเลย
ทำลายขนมพวกนี้
ใช่ พวกเธอจะได้ไม่ต้องปวดฟันอีก ไปแล้วนะ
ฮ่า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 ฉันชอบฉันชอบชอบปรุงขนมหวานหวานทานแล้วจะต้องติดใจ ติดใจ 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 ฉันมีขนมมากมาย สีสันสดใสมากมีคนโน้นมาขอ อ้าวมีคนนี้มากิน ฉันชอบจริงๆชอบจริงๆนะขนมหวานหวานเนี่ยฮ่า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  ฉันชอบฉันชอบชอบปรุงขนมหวานหวานทานแล้วจะต้องติดใจ ติดใจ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 แน่ๆเลย แหม มันพูดแล้วภูมิใจภูมิใจ ฝีมือในการปรุงขนมหวานของเราระดับอินเตอร์เลย จะบอกให้ แม่ช้อยไม่ต้องมาลำไม่เมื่อยหรอก เชลไม่ต้องมาชิมไม่เสียเวลา เพราะสูตรของเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
อยู่นี่เองเจอตัวแล้ว
อ้าว คุณจิ้งเหลนมีอะไรให้ช่วยหรือครับ
มีน่ะ มีแน่ ช่วยเอาขนมหวานหวานของคุณอะไปทิ้งให้หมดได้ไหม
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมต้องทิ้งด้วยล่ะครับ
ก็เพราะขนมพวกนี้นะสิทำให้พวกสาวๆเขาปวดฟันกันหมดเลย จะทิ้งหรือไม่ทิ้ง หรือว่าจะให้ใช้กำลัง ฮะ
เดี๋ยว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 ก่อนเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
ไม่ยอมทิ้งใช่ไหม ถ้างั้น
ว้าย
เฮ้ยร้อนโอ้ยหยุดนะหยุดนะ
จะหนีไปไหนโอ้ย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 เจ็บเจ็บโอ้ยขออัดคืนสักปลากได้ไหมเนี่ยไอ้นะโอ้ยโอ้ยเสียงมาก่อนเลย
หยุด หยุดก่อนท่านจอมยุทธทั้งสอง
คุณหมอไม่เกี่ยว ถอยไป
จะทำอะไรคุณแมวเหรอ
จะกำจัดตัวต้นเหตุให้สาวๆซะหน่อย
ต้นเหตุอะไรเหรอ
คุณจิ้งเหลนเขามาหาว่าฉันเป็นต้นเหตุให้พวกแมลงสาวๆปวดฟันนะแส
ก็เพราะขนมหวานๆของคุณแมวนั่นล่ะ
ปวดฟันเหรอ พาหมอไปดูหน่อยสิ
เชิญทางนี้ครับ
โอ๊ย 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 เจ็บจังเลย ฉันก็เจ็บ โอ๊ยปวด สงสัยต้องเป็นเพราะขนมพวกนี้แน่ๆเลย เย้ โอ๊ย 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 โอ๊ย
นี่ครับ พวกเขาอยู่นี่ครับ
โอ้ยทำไมเป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
ก็เพราะนายนั่นแหละ
เปล่านะเปล่าจริงๆ
เอาล่ะเอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกันหรอก เดี๋ยวหมอจะตรวจดูก่อน
โอ๊ย โอ๊ย ปวดด้วยคน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ปวดฟันเพราะฟันผุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกเธอกินขนมหวานๆพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
กินแล้วบ้วนปากหรือแปรงฟันบ้างหรือเปล่า การที่พวกเธอปวดฟัน เราจะไปโทษขนมหวานของคุณแมวอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก พวกเด็กๆจะต้องรู้จักการดูแลช่องปากของตัวเองด้วย ทุกๆครั้งที่กินขนมหวานจะต้องบ้วนปาก หรือจะให้ดีก็แปรงฟันเลย
ทำทำไมเหรอครับ
ก็เพราะเจ้าจุลินทรีย์ที่ติดกับเศษอาหารเข้าไปในช่องปากของเรา มันก็ชอบกินของหวานเหมือนกัน เวลาเรากินของหวานๆมันก็จะมาช่วยเรากินด้วย กินไม่กินเปล่า มันจะกัดเนื้อฟันของเราด้วย ฟันของเราก็เลยผุ พอผุมากๆ เราก็ปวดฟัน
อ๋อ เหมือนกับพวกแมลงสาวๆพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เอาล่ะ ไปกันเถอะ จะรักษาให้
ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย
ของหวานหวานไม่เข้าใครออกใคร ของหวานหวานเข้าปากเธอทีไร ของหวานหวานทำลายฟันทันใด หากฟันเธออ่อนแอ หากเธอไม่ดูแล แบคทีเรีย นคราบอาหารบวกกับน้ำตาลจะกลายเป็นกรดกับผิวฟัน ทันที น้ำตาลหวานหวานนั่นแหละตัวดีเป็นตัวการร้ายที่ทำลายฟันขนมหวานหวานที่กินกันทั้งวันนั่นแหละตัวการที่ทำให้ฟันผุเป็นรู จะต้องเจาะแน่นอนก็เลยเชื่อของหวานหวานหลีกหลีกเสียก็ดีอดใจไม่ได้ให้ดื่มน้ำตามอีกทีขนมหวานหวานไม่กินได้จะดีอดใจไม่ได้ให้แปรงฟันหลังกินแล้วสิขนมหวานตัวดี ที่ทำให้ฟันผุเป็นรู
หวานหวานหวานเราชอบทานเราชอบทานขนมหวานหวานเราทานทุกวัน
ขนมหวานกับเด็กๆนี่ก็เป็นของคู่กันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขนมหวานกับฟันผุก็เป็นของคู่กันเหมือนกันนะคะน้องๆ อย่างนี้น้องๆคงจะคิดว่าทานขนมหวานแล้วฟันไม่ผุได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะ คือว่าทานขนมหวานปุ๊บจะต้องรีบแปรงฟันปั๊บเลยค่ะ เพราะว่าในขนมหวานที่น้องๆชอบทานนี่จะมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ เวลาที่ทานขนมหวานนะคะ ก็น้ำตาลก็จะไปรวมกับน้ำลายที่มีเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็จะกลายเป็นกรดกัดฟันของน้องๆทันทีเหมือนกัน ก็จะทำให้ฟันของน้องๆนี่ผุแล้วก็ปวดด้วย แต่พี่กวางก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะน้องๆ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เราชอบทานเราชอบทานขนม
นี่เลย เราก็เปลี่ยนจากขนมหวานเป็นผลไม้ทุกครั้งที่น้องๆอยากจะทานของว่างนะคะ น้องพัตเตอร์ลองเอาอะไรดีนี่ น้องพาละคะ ทานเลย อร่อยไหมคะพัตเตอร์ อร่อยไหมคะน้องพา
อร่อยค่ะ
ลองเปลี่ยนดูนะคะน้องๆ
เราชอบทานเราชอบทานขนมหวานหวานเราทานทุกวัน ทานทุกวัน ทานทุกวันไม่เบื่อเลย